ตอนนี้เราก็จะถึงร้านไก่ยกครกแล้วนะคะ มาตามดีเจภูมิค่ะ <laughs> เป็น เอฟ ซี คนหัวครัวค่ะ แต่คือผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วไม่เคยได้แวะ โอ้ยที่จอดก็ไม่มีนะเนี่ย ที่นั่งจะมีไหมก่อน
ไก่ยกครก พัทยา
อีกกี่คิวคะ
ประมาณห้าหกคิวอะ
อืม
มีคนหิวจนรอไม่ได้ ต้องไปซื้อผลไม้กินก่อน ตอนนี้คนในร้านก็เริ่มทยอยทยอย
คุณเอกชัยค่ะโต๊ะหกได้เลยค่ะสี่ท่าน
คิดเงินแล้วนะ ของเราก็เหลืออีกประมาณสี่คิวได้กินนะรอกันต่อไป
A few moments later.
จากการนั่งรอมาสี่สิบนาที อันนี้นะจ๊ะก็คือเอ่อนมหมูพวง อันนี้อันนี้อะไรนะตัวตำลาวปะ
เขาพูดว่าตำลาวนะแต่เราเขียนไปตำปูปลาร้า
อ๋อตำลาวก็คงเป็นตำลาวปูปลาร้าแหละ นี่ก็ไก่
ไก่ยกครกค่ะ
ยกครกก็คือนี่คือของขึ้นชื่อ สั่งมาครึ่งตัวเพราะว่าคงกินไม่หมด อันนี้คอหมูย่าง หมดยัง
ยังไม่หมดเดี๋ยวมาอีก
อ่ะเหลือต้มใช่ไหมโอเค
อืมอร่อยมากค่ะ แม้ว่าจะเผ็ดแต่ก็แบบว่าสู้นะคะ เพราะว่า
ใช่เพราะว่าอร่อย
อูมามิมาก จะบอกว่าคอหมูย่างใช่ไหมกิน กินมิกกับส้มตำแล้วก็ขนมจีนคือแบบเลิศอาหารให้หน่อยค่ะ นี่นะคะ
เพิ่มมานะจ๊ะก็คือตำดองแดง อีดองแดงก็คืออีเส้นมันนี่แหละเส้นสดนี่แหละเนี่ย
นี่ค่ะ เขาเป็นเส้นสดคือเขาบีบสดๆเลยแล้วก็แบบว่า บีบลงในน้ำร้อนๆคล้ายๆลอดช่อง
อืมไหนชิมหน่อยที่ว่ารสชาติเป็นไง มันเหมือนขนมจีนไหม
อืม
หืม
เส้นหนึบ
หนึบๆหรอ แก
ๆอร่อย
อันนี้อร่อยมากคือสั่งเผ็ดน้อย
เฮ้ย รสชาติอร่อย
ทุกอย่างคือเผ็ดน้อยนะเพราะว่า
แต่ก็เผ็ดอยู่
ฉันกิน ชอบฉันกินเผ็ดมากไม่ได้ โอเคนะผ่านอยู่ผ่านอยู่นี่ อร่อย ลองชิมแล้วนะอันเนี้ยรสชาติดีนะแต่ออกจะเค็มไปนิดนึง มันน่าจะเป็นที่เอ่อ ตัวปลาร้า น้ำจิ้มก็โอเคนะมันน้ำจิ้มมันเหมือนอะไรอ่ะ
คุณเจเก้าท่านโต๊ะสองได้เลยจ้า
มันเหมือนแบบ เนี่ยน้ำจิ้มมันเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนไอ้น้ำจิ้มมะขามอ่ะ
เออน้ำมะขามอ่ะ ไก่ก็โอเคนะใช้ได้แห้งๆดี
คุณท็อปสองท่านโต๊ะสิบหกได้เลยค่ะ
เราว่าที่เด็ดอะคือส้มตำเนอะส้มตำเขาเด็ดอยู่
อร่อยอร่อย
รสชาติดีอืมทั้งสองอันเลยดี สรุปร้านนี้ผ่าน ผ่านดีเลยแหละดีเยี่ยม อืม
ได้ไอติมรสอะไรมาคะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
อืม ฉันเป็นน้องเจลลี่ยัมมี่ ถือว่าอร่อยเด็ดดวงมากค่ะร้านนี้
ยังไม่ถึงค่ะ
นี่ค่ะคือจะบอกว่าถ้าใครที่จะมาตอนช่วงนี้ก็คือ
เขาทำถนนอยู่
ใช่ เขาทำถนนอยู่นะคะพัทยาก็คือเราก็จะต้องหาที่จอดก่อนถึงร้าน เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มีที่จอดเราก็เดินมานิดนึง
กำลังกำลังมา
อะไรคะ
ป่าค่ะอันนี้เห็นไหมเหลืองๆไก่ยก
ไหนคะไก่ยกโคก นี่ค่ะร้านสีเหลืองคิดว่าเขาน่าจะกำลังต่อเติมร้านนะเนี่ยตรงนี้คือน่าจะเป็นแบบที่กำลังต่อเติมเพราะว่าอันนี้ก็คือร้านที่เขา เปิดให้บริการอยู่ตอนนี้นะคะไก่ยกครกค่ะ แซ่บถูกใจมากทำถนนเนี่ยเห็นไหมคะ
อีกสักสองสามเดือนก็คงเสร็จ
นี่ ลูกค้ามาจอดตรงนี้กันเต็มเลยค่ะ
อืม
แซ่บมากแต่แบบรอนานมากรอสี่สิบนาทีเพราะแบบคิวเยอะต่างชาติก็มี
สี่สิบนาที เกาหลีก็คือแนะนำ
เกาหลีจีนฝรั่ง
มาเยอะอยู่
อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
อร่อย
บ๊ายบายด้วยปิดคลิปกดไลค์กดแชร์ค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่าอะไรแต่ใดๆนะคะรีวิวเฉยๆ
บาย รีวิวเฉยๆ